เขาฝากมาบอกคุณว่า สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุน้ำนะคะสำหรับหัวข้อเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าแรนดอมแบบนี้ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะ แต่ก่อนอื่นเราจะไปดูกันว่าเขาคือใคร คนที่อยากจะฝากข้อความมาถึงคุณคือใครนะคะ ก็ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นก็จะมีชาวกันนะคะชาวกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้เป็นใคร ออมว่าเขาเป็นคนที่มีบาดแผลในอดีต อาจจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาเรื่องงานมาก่อนนะคะ ประสบปัญหาประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องการงาน มีประสบการณ์ที่ไม่ดี มีรอยร้าว มีแผลใจเกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนไม่ไว้ใจใครง่ายๆขี้ระแวงนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆขี้ระแวง หรืออาจจะโอ๊ยดูงานงานเยอะจนแบบ งานเยอะจนไม่รู้จะไหวไหมก็ได้นะนะคะ แต่ออมอยากจะบอกว่าดูทรงเหมือนกับไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆขี้ระแวง เพราะว่ามีมีบาดแผลนะคะ มีมีบาดแผลในอดีตมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่สูงวัยก็ได้นะคะ เป็นคนอายุเยอะ เป็นคนแก่ เป็นคนชรา หรือว่าเอ่อเป็นคนที่แบบมีภูมิมีองค์ความรู้ก็ได้ เช่น มีความรู้ระดับแบบ ศาสตราจารย์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูง ชาว introvert จ๋าๆ มีมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองแบบสูงมากอะไรเงี้ย ในบางเคสคนคนนี้ชอบทำงานดึก ชอบอ่านหนังสือดึก อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นปุ๊บออมอยากจะบอกว่าถ้าไม่อายุเยอะไปเลยนะ ก็โลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ เออ อายุเยอะ ไม่ก็โลกส่วนตัวสูงมาก ไม่ก็ภูมิความรู้คือแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ขนาดนั้นน่ะ ต่อให้มันจะดีเป็นแปดถ้วยอะ แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องมี มันต้องดีกว่านี้สิ เออ ชีวิตคนเรามันต้องได้ดีกว่านี้สิ ความรักที่มีมันไม่ค่อยตอบโจทย์ใช่ไหม มันต้อง ดีกว่านี้ได้สิ อะไรเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น เรามองว่าเขาอาจจะเป็นคนพวกนิยมความสมบูรณ์แบบนะคะ perfectionism พอสมควรนะคะ แล้วก็เป็นนักผจญภัยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้พึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่อย่างง่ายๆสักเท่าไหร่ แล้วโดดเด่นทำงานกลางคืน ชอบทำอะไรดึกๆดื่นๆหรือเปล่านะคะเนี่ยนะ บางคนก็ชอบเดินทางกลางคืนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ แล้วก็สอง สอง สองดาบนี่คือเป็นคนใช้เซนส์ มักจะใช้เซนส์ในการคิดการตัดสินใจนะคะ หรือว่าคนคนนี้โดดเด่นกลางคืนและทำงานกลางคืน ทำอะไรกลางคืน ภาวะกลางคืนมาเซนส์จะดีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เออ หรือว่าทำงานกลางคืนแล้วมันรู้สึกว่า มันปลอดโปร่งก็ได้นะ โดดเด่นคนทำงานกลางคืนหรือชอบทำอะไรกลางคืนดึกๆนะคะ แล้วก็บางทีเขามีปัญหาเรื่องตานะคะ ปัญหาตาแห้ง ตาเป็นต้อ ต้องผ่าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คือตาไม่ค่อยดี ตามัวๆ ตาแห้งมีปัญหาตาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ นอกจากจะแบบเออเซนส์ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อคุณแล้วอะ บล็อกปิดกั้นปิดใจกับคุณนะคะ เออ สองดาบนะคะ ไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่านะคะ แต่เขาก็เป็นคนอบอุ่นนะ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนชอบถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือเป็นคนที่ชอบดูแล take care เป็นเจ๊ดันป่าดันก็ได้ นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบรักไร้สถานะกับคุณก็ได้นะคะ เออ เอามาว่าเขาดูแบบเป็นคนชอบเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ชอบดูแล take care คนน่ะ มีความอบอุ่นอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนบางทีใจร้อนด้วยนะ เป็นคนที่มีอารมณ์สองขั้วพอสมควรนะคะ คือบทจะใจเย็นก็ใจเย็น อ่า บทจะแบบนุ่มนวลก็นุ่มนวลนะ บทจะแบบหลบลี้ไปอยู่ในโลกส่วนตัวก็ไปนะคะ บทจะแบบดูอารมณ์เสียขึ้นมาก็เอาเรื่องอยู่นะคะ คือคนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตีจากกันด้วยอารมณ์กับคุณก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ เอ่อ บางทีก็ขี้หงุดหงิด ขี้ฉุนเฉียว หึงหวง อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ เออ นะคะ เออ ถ้าเกิดว่าเขารักชอบอะไรหวงอะไรแล้วนี่คือเขาลุยก็ได้นะคะ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็ มีทั้งความใจเย็นอยู่ในตัวเอง นุ่มนวล แล้วก็ใจร้อนด้วยนะคะ อ่ะ ถ้าถึงตรงนี้คุณอาจจะพอรู้แล้วว่าเป็นใครนะคะ แต่โดดเด่นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรักไร้สถานะ แล้วก็ดูทรงบล็อกปิดกั้นปิดใจหรือไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่อ่ะ อืม เรารู้สึกนะ เขาอาจจะเป็นฝ่ายแบบไม่ค่อยกล้าติดต่อหาคุณ หรือเป็นฝ่ายแบบ ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบ สมมุติถ้าเกิดชาวธาตุน้ำขี้หงุดหงิดใส่เขา ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงใส่เขา เขาก็จะแบบระแวงไม่ค่อยชอบก็ได้นะคะ เวลาคุณมีอารมณ์นั้นจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ พอจะรู้กันไหมอ่ะนะคะ เรามาดูกันสิว่าคนคนนี้อยากจะบอกอะไรคุณค่ะ เขาฝากมาบอกชาวธาตุน้ำว่า อุ๊ย เขาอยากให้คุณกับเขาเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด อย่างที่บอกไง เขาดูเงียบๆ ปิดกั้นปิดใจ หรือว่าเขา ไม่ค่อยชอบพูดเยอะ หรือไม่ชอบเวลาคุณ แสดงความใจร้อนหรือก้าวร้าวอะไรกันหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาอยากให้ ให้พวกเราอะเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะ เออ ทำยังไงให้พวกเราเข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบายเยอะ พูดไม่เก่งก็ได้นะ คนคนนี้ เขาบอกว่าเขาหวังว่าคุณจะเข้าใจและรับรู้ รับรู้ได้ถึงการมีส่วนร่วมในครอบครัว หมายความว่า คือเวลาที่เขาเงียบปลีกวิเวกไป คือเขาไป ไปโฟกัสครอบครัวหรือเปล่า พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดสำคัญกับเขา หรือว่าครอบครัวตัวจริงที่เป็นแฟนตัวจริงก็ได้สำคัญกับเขามากๆ เขาอยากให้คุณเข้าใจ เข้าใจโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะได้ไหม เออ นะ ไม่ต้องให้เขาอธิบายเยอะได้ไหมว่า เนี่ยคำว่าครอบครัวสำคัญกับเขามากๆนะ อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณกับเขานะคะ ดูทรงจะดองกัน จะเป็นครอบครัวเดียวกัน หรือว่าจะเป็นแฟนกัน หรืออะไรเงี้ย เขาก็อยากให้คุณรู้มากๆเลยนะว่า ถ้าเป็นแฟนกัน ถ้าคบกันจริงจัง ถ้าอะไรเงี้ย ครอบครัวต้องมาก่อนนะคะ คือแบบ คำว่าครอบครัวเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งนะ เราต้องมามีส่วนร่วมร่วมกัน ถ้าเราคบกันจริงจัง ถ้าเราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ต้องการความมั่นใจและการยอมรับจากคุณด้วย เนี่ย คือเป็นคนที่แบบ ถ้าจะเป็นแฟนจะคบจริงจังหรืออะไรเงี้ย คือต้องยอมรับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นมั่นใจในกันและกันสูง นะคะ หรือเขาอยากให้คุณยอมรับนะคะ แล้วก็ อยากให้อยากอยากให้คุณแสดงออกว่า คุณมั่นใจในตัวเขาอะเออคุณจะไม่เปลี่ยนใจไปจากเขา แล้วก็คุณจะยอมรับอย่างที่เขาเป็นได้นะคะ เช่นที่ที่บอกว่า เอาครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยต้องการคำชื่น การชื่นชมและคำชมเชยจากคุณ คือเขาอยากให้คุณยอมรับเขามากๆเลยอะ อืมอยากให้คุณภูมิใจ อยากให้คุณยอมรับเขา อยากให้คุณชมเชยนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ เขาอาจจะเป็นคนพูดไม่เยอะ นะคะ แล้วอยากให้คุณยอมรับว่าเขาเป็นคนอย่างนี้ก็ได้ไง เขาบอกว่าเขากลัวว่าเวลาเมื่อเวลาผ่านไปแล้วอะไรๆมันจะไม่เหมือนเดิม อืม ไอ้ช่วงที่เงียบกัน ไอ้ช่วงที่แบบ ไม่ค่อยกล้าเข้าหากันเนี่ย เขาก็กลัวว่าอะไรๆมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เนี่ยเขาต้องการพื้นที่เงียบๆ พื้นที่ส่วนตัวจริงๆด้วยค่ะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงจริงๆ เป็นเป็นคนมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็โลกส่วนตัวสูงจริงๆ คนคนนี้นะ อืม และอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากให้คุณยอมรับเขาก็ได้เนาะ เออ ไม่อยากให้คุณตั้งท่าไม่ชอบหรือตั้งท่า เอ่อรังเกียจหรือหรือไม่ยอมรับที่เขาเป็นอย่างเงี้ยอืมเป็นคนเงียบๆโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย อืม การตามหาความจริงทำให้เขาอึดอัด เช่นเวลาเขาเงียบ เวลาเขามีพื้นที่ส่วนตัว เวลาเขาอยู่กับครอบครัวหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณชอบไปสอดส่องไปสืบ เรื่องของเขาอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ชอบอึดอัด นะคะ หรือบางทีเขาตามสืบตามส่องเรื่องคุณเพื่อที่จะให้รู้ความจริงก็อึดอัด เอาเป็นว่าการตามหาความจริงไม่ว่าจะคุณทำหรือเขาทำเขารู้สึกอึดอัดนะคะ เขาบอกว่าเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองในชั่วขณะหนึ่งเลย เออนะคะ เช่นเวลาโดนคุณกดดันตามหาความจริงไปถามนั่นถามนี่เขารู้สึกเขาไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้ไง นะคะ หรือตอนอยากรู้เรื่องคุณอยากสืบความจริงเกี่ยวกับคุณเขารู้สึกสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปก็ได้นะคะ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติกับคุณได้ดีกว่าที่ผ่านมานะ เขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณด้วยค่ะ เสียใจที่ต้องโกหกอ๋อมันก็ไม่รู้โกหกเรื่องอะไรนะ แต่เขาเสียใจอยู่นะ เราจะได้เจอกันอีกอ่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน เดี๋ยวเราก็ได้กลับมาหากัน หรือว่าเราเดี๋ยวเราก็ได้อยู่กันอีก เขาก็อาจจะปลีกวิเวกหายหายตัวไปแป๊บนึง ไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับครอบครัว หรือโลกส่วนตัวสูงพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไง เขาบอกว่าเขาหวังว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่ามันมีภาวะอะไรบางอย่างที่เขาอยาก อยากให้มันเปลี่ยนไปอ่ะ เช่นพวกคุณนิ่งเงียบกันห่างเหินกัน ไฟไฟกัน มีความระแวงไม่ไว้ใจกัน เขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ นะคะ หวังว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไป แต่เขากลัวว่าเวลา เวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปอะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปเอาว่าน่าจะเป็นการกลัวกลัวว่าจะสูญเสียคุณไปมากกว่าในประเด็นนั้นนะอืม นะคะเอาละขออนุญาตโปรโมทเทียนนะคะสิบเจ็ดมิถุนาสองพันยี่สิบห้าจะจุดเทียนพระเจ้าโปรดโลกเป็นเทียนศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณรอบด้านเลยนะคะเปิดวาสนาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภค้ำดวงชะตาพลิกร้ายกลายเป็นดีเสริมบารมีค้าขายเจริญก้าวหน้าอยู่ดีมีสุขและที่สำคัญช่วยเปิดดวงความรักได้ด้วยนะคะเดี๋ยวสิบเจ็ดมิถุนาสองพันยี่สิบห้าจะจุดแล้วใครสนใจก็หลังบ้านหลังไมค์กันมาได้เลยสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวนะคะก็แจ้งกันเข้ามาล่วงหน้าแล้วกันเพราะว่าจะทำเท่าที่สั่งจองเท่านั้นเลยนะคะฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องด้วยนะคะ